ครับผม ไม่ต้องเลยทำได้ อีกอันหนึ่ง เขียนเป็นกระดาษ
ครับเดี๋ยวไปยก
อาจารย์อีกอันครับอาจารย์อีกอันครับ
โอเคครับ มา
อาจารย์อีกอันอาจารย์อีกอัน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปยก
เป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ หนึ่งกำลังใจให้บุคลากรทางการ เสียงไม่เซ็นเซ็น อาจารย์ไม่เซ็น อาจารย์ยังไม่เซ็น พี่ให้อาจารย์เซ็น ลายเซ็นให้อาจารย์ลายเซ็น ย้อนนี้ด้วยนะครับ อาจารย์นี้ครับอาจารย์นี้ครับ
โอเค สัมภาษณ์เลยเดี๋ยวขออาจารย์ เดี๋ยวยืน เลยนะครับ
ค่ะอาจารย์คะอย่างความพร้อมของแต่ละด้านโดยเฉพาะเรื่องยาเวชภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องห้องปฏิบัติการนะตอนนี้เนี่ยศิริราชพร้อมขนาดไหนคะ
ครับเดี๋ยวตรงศิริราชคงจะรบกวนทาง คณบดีพูดนะครับแต่วันนี้ผมนะครับในฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับวันนี้เนี่ยได้ขอถือโอกาสนะครับ มาเยี่ยมศิริราชมาด้วยเหตุผล2-3ประการด้วยกัน เรื่องที่1ก็คือมาเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมคิดว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับตอนนี้ทำงานหนักมากนะครับแล้วก็เรากำลังทำสงครามกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจบนะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่าบุคลากรทางการแพทย์นั้นไม่ว่าจะเป็นหมอหรือพยาบาลนะครับแล้วก็บุคลากรพวกที่มา support นั้น เป็นกำลังหลักเป็น เป็นทัพหน้านะครับเป็นทหารที่จะต้องออกไปรบนะครับกับสงครามที่มองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยคือกำลังใจนะครับผมเชื่อว่า เราจะก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งแรกที่ได้มานะครับมาเยี่ยมที่ศิริราชนะครับก็ต้องถือว่าศิริราชนั้น ไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลเดียวแต่โรงพยาบาลทั่วประเทศทำงานหนักมากนะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนที่สอง จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อวาน ผมแล้วก็ทางด้านของท่านผู้อำนวยการศิริราชนะครับแล้วก็ทางด้านของโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาล หลายแห่งนะครับที่ขึ้นตรงต่อกระทรวงอว.รวมถึง นะครับทางด้านของ มหาลัยเชียงใหม่มหาลัยขอนแก่นแล้วก็มหาลัยสงขลานครินทร์นะครับโรงพยาบาล มหาลัยทั้งหมดเนี่ยได้มาประชุมหารือกันนะครับถึงเรื่องของการซักซ้อมความเข้าใจว่าเราจะเข้าไปช่วยแก้ไขสถานการณ์ในวิกฤตโควิดนี้ได้อย่างไร มีอยู่ 3-4 ประเด็นสำคัญนะครับดังต่อไปนี้ 1 เป็นการเช็คสต็อกนะครับว่าในสิ่งที่ อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นนะครับหรือที่เรา medical supply ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับโดยเฉพาะหน้ากาก N95 นะครับแล้วก็เรื่องของ PPE ซึ่งเป็นชุดคลุมนะครับเวลาปฏิบัติการนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไล่ไปจนถึงเรื่องของยาแล้วก็ในอนาคตที่จะต้องมีคือเรื่องของวัคซีน นะครับซึ่งทางด้านกระทรวงนั้นได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับ โรงพยาบาลมหาลัยนะครับในการที่จะคิดค้นการวิจัยต่างๆเหล่านี้เมื่อวานได้มีการ เช็คสต็อกกัน เรากำลังทำงานอยู่ภายใต้ 2-3 เงื่อนไขสำคัญครับ อันที่หนึ่งคือต้องมองนะครับที่ตะกี้หารือกับทางท่านคณบดี คณะแพทยศาสตร์นะครับ อาจารย์ประสิทธิ์ แล้วก็อาจารย์พิสิทธิ์ก็คือว่าต้องทำงานบน worst case scenario คือต้องมองว่า ถ้าเหตุการณ์วิกฤตมากกว่านี้ ในเหตุการณ์นั้นเราจะเตรียมการอย่างไรนี่คือเรื่องที่หนึ่ง อันที่สองคือจากนี้ไปภายใต้สถานการณ์วิกฤตสถานการณ์ ฉุกเฉินนะครับ เราจะต้องทำงานล้ำหน้าไป2 ถึง 3 step ล่วงหน้าไม่ใช่ไปตามหลังสถานการณ์นะครับอันที่3ก็คือณวันนี้ ตามที่วช.ได้รายงานออกมานะครับว่าการกระจายนั้นกระจายทั่วประเทศนะครับไม่ได้กระจุกอยู่ที่กรุงเทพ เพียงอย่างเดียวแล้วมันกระจายทั่วไปเพราะฉะนั้นเราจะรับมืออย่างไรในฐานะที่กระทรวงอว.มีโรงพยาบาลมหาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นศิริราชรามาจุฬา นะครับธรรมศาสตร์แล้วก็โรงพยาบาลที่อยู่ในภูมิภาคเราจะร่วมกันทำงานอย่างไรณวันนี้ที่หารือกันเมื่อเช้ากับท่านกับทางศิริราชก็คือจะต้องเช็คสต็อกแล้วนะครับ ว่า สิ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น นะครับไม่ว่าจะเป็น N95 ไม่ว่าจะเป็น PPE สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยใน worst case scenario ในกรณีที่เหตุการณ์ต้องวิกฤตกว่านี้ มีความต้องการเท่าไหร่ แล้วจะ supply ได้ที่ไหน การ supply นั้นจะต้องมองว่า 1 ภายในประเทศพอจะจัดหาได้หรือไม่ หรือจำเป็นจะต้อง import ณวันนี้การนำเข้าจากต่างประเทศไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย เพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งคือการร่วมมือพลังกัน ของ คณะแพทยศาสตร์ทั้งหมด รวมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ทั้งหมดคือที่เมื่อวาน ได้มีการหารือกัน ในการที่จะมาตอบโจทย์ในส่วนนี้ รวมถึงการยกระดับมาตรฐานให้ได้ตามมาตรฐานนั้นเพราะว่าแพทย์ผู้เอาไปใช้ปฏิบัติการจริงๆเขามีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ข้อแรกที่เราคุยกัน โจทย์ข้อที่2ก็คือ มันยังมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องช่วยหายใจนะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะมี negative pressure room ใช่ไหมครับเป็นเรื่องห้องแยกพิเศษนั้นจำเป็นจะต้องอาจจะใน worst case scenario มันอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่รอให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นณวันนี้จึงให้ทางด้านของคณะ แพทยศาสตร์นะครับที่ขึ้นตรงต่ออวที่เราเรียกว่า U Postnet นะครับที่นำโดยท่านอาจารย์สุรศักดิ์ หารือกับที่ประชุมคณบดีวิศวะทั่วประเทศนะครับคืออาจารย์นัทแล้ววันจันทร์จะมาหารือกันนะครับว่าเราจะ ขับเคลื่อน นะครับไปข้างหน้า ในส่วนที่ขาดเหลือและทางด้านของ คณะวิศวะกับคณะแพทยศาสตร์จะทำงานร่วมกันไม่ว่าจะตอบโจทย์เรื่อง ventilator หรือเครื่องช่วยหายใจเรื่องของ negative pressure room ต่างๆหรืออุปกรณ์ต่างๆนั้นได้อย่างไร ในส่วนนี้กระทรวงอวมีหน้าที่ support เรา จะจัดสรรเงินนะครับที่ทางในมติของครม.ที่ให้เกลี่ยเงิน 10% นะครับที่ของปีงบประมาณ 63 ใน 10% ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยคร่าวๆได้มาประมาณ 2,000 ล้านจะมาโฟกัสในเรื่องของการต่อสู้กับ ภัยกับโรคโควิดนะครับอย่างที่สุดนะครับนั่นคือเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ผมได้หารือให้กับทางด้านของกองทุนววน นะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเรามีงบอยู่ 8,000 ล้านซึ่งตอนนี้กระจายไปทั่วแต่ตอนนี้ต้องการให้งบส่วนหนึ่งมาสนับสนุน นะครับ เรื่องของโควิดโดยตรง ผมวันนี้ได้มีโอกาสหารือกับทางด้านของศิริราช ว่าเราจะทำการวิจัยร่วมกัน ในเรื่องของ test kit นะครับในเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นหรือแม้กระทั่งที่ล่าสุดที่ศิริราชประสบความสำเร็จร่วมกับทางทีเซล นะครับก็คือเรื่องของวินมาร์คซึ่งเป็นหน้ากากผ้าที่สามารถจะใช้งานที่อยู่ระหว่างหน้ากากสำหรับบุคลากรกับ N95 วันนี้ก็ได้คุยกันว่าวินมาร์คนั้นจะกระจายออกไปทั่วประเทศอย่างไร นะครับพร้อมๆกันนั้นก็จะให้โจทย์การวิจัยกับทางศิริราชว่าจะสามารถพัฒนาหน้ากากผ้า ให้ขึ้นมาเป็นระดับมาตรฐานกับ N95 ได้อย่างไรด้วยอย่างนั้นด้วยนะครับเช่นกันเพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่วันนี้มาต้องขอขอบคุณทางศิริราชที่ได้ ประเมินสถานการณ์แล้วเรากำลัง work กันบนสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเราจะรับมือกับส่วนนี้ได้อย่างไรผมเชื่อว่า ความร่วมมือร่วมใจนะครับ และวันนี้ต้องมองเหตุการณ์ไปข้างหน้าเราต้องก้าวกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็มองเตรียมการ จากจุดนั้นเป็นสำคัญ พร้อมกันนั้นบุคลากรทางการแพทย์ ตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของประเทศเราต้องมาผมจึงมาให้กำลังใจกันนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีฝากมาให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ครับ
ค่ะท่านค่ะขออนุญาตถามว่าในกรณีที่โรงเรียนแพทย์หลายๆแห่งประชาชนนะตอนนี้เนี่ยออกมาบริจาคกันแล้วเนี่ยมันกำลังสะท้อนว่าเราเข้ามา support หรือเข้ามาช่วยหนุนเนี่ยอาจจะช้าไปอาจจะไม่ทัน worst case หรือเปล่าคะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทุกคนระดมกำลังอยากจะช่วยเหลือโรงเรียนแพทย์กันเต็มที่นะคะ
ไม่มีอะไรที่ช้าไปครับผมคิดว่าการที่ประชาชนมารับมาช่วยกันบริจาค นะครับเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกัน นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งอีกหลายเรื่องนะครับที่เราคุยกันในการวิจัย อย่างเช่นกรณีของวินมาร์คจริงๆเราไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินเลย แต่เป็นเรื่องของ crowdfunding ใช่ไหมอาจารย์คือเป็นเรื่องของการระดมกันของภาคประชาชนบอกว่านี่แหละคือพลังที่แท้จริงนะครับ งบประมาณแผ่นดินมีไว้ ในกรณีที่มีความจำเป็นสูงสุดแต่หลายเรื่องต้องช่วยกันณวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ test kit ไม่ว่าจะเป็นหลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของพลังของภาคประชาชนแล้วก็พลังของภาคเอกชน อย่างกรณีที่เมื่อวานได้มีโอกาส work กับอาจารย์วิสิตในเรื่องที่ว่าจะเอาคณะวิศวะมาทำนะครับหลายเรื่องนั้นเรากำลังวันจันทร์นี้จะมีการหารือกับภาคเอกชนด้วยอย่างเรื่องเครื่องช่วยหายใจจะต้องใช้อุตสาหกรรมเรื่องเครื่องปรับอากาศนะครับมา modify มาอะไรก็ตามนะครับหรือเรื่องของการทำ PPE ที่เราจะทำกันเองนั้นอาจจะต้องให้เอกชนปรับกระบวนการการผลิตเพื่อให้ตอบโจทย์ตรงนี้เป็นในช่วงนี้เป็นช่วงที่พิสูจน์ได้เห็นว่าทุกภาคส่วนกำลังมาทำงานร่วมกัน ไม่ใช่เป็นเพราะว่าข้อจำกัดของงบประมาณแผ่นดินหรืออะไรก็ตามนะครับ
อยากถามทางอาจารย์
เชิญอาจารย์
ณวันนี้เรามีคนไข้ที่รักษาอยู่ในศิริราชกว่า 50 รายณวันนี้สิ่งที่เราเห็นเพิ่มขึ้นคือเรามีคนไข้เข้ามามากขึ้น และคนไข้หนักมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ ประเทศไทยทะลุหลัก 1,000 เมื่อวาน วันเดียวกับที่ประเทศมาเลเซียทะลุหลัก 2,000 เมื่อวาน มาเลเซียตอนนี้เสียไปแล้ว 23 รายเสียชีวิตไปแล้ว 23 ราย สิ่งที่เรากำลังห่วงคืออัตราการโตของเคสที่เป็นโควิดเนี่ย เรากำลังวิ่งเข้าหามาเลเซีย ถ้าเราไม่ช่วยกันจริงๆอาทิตย์หน้าเราอาจจะเจอตัวเลข 2,000 จริงๆภายในปลายสัปดาห์หน้า และตรงนี้ โรงพยาบาลตั้งรับยังไงก็ตั้งรับไม่อยู่ แล้ววันนี้โควิดไม่ได้มีเฉพาะในศิริราชแล้ว มีกระจายไม่ใช่เฉพาะในกทมแล้ว นั้นสิ่งที่ต้องช่วยกันผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เราหยุดโควิด ตอนนี้ การตั้งรับการรักษาพยาบาลตอนนี้ทรัพยากรยังไม่พอ ยืนยันว่ายังไม่พอเพราะจำนวนเคสมันจะมากขึ้นเรื่อยๆเราไม่ได้ดูว่าพอหรือไม่พอวันนี้เรากำลังคิดว่าอีก1 อาทิตย์นี้เราจะพอหรือไม่พออีก2 อาทิตย์จากนี้จะพอหรือไม่พอ ถ้าสมมติขาเข้าคือคนไข้หนักๆยังมากขึ้นเรื่อยๆ สังคมไทยยังไม่ช่วยกัน ยังมาเจอกันยังจะกระจายเชื้อกันอีกเนี่ยทรัพยากรยังไงก็ไม่พอฉะนั้นผมอยากย้ำตรงนี้เนี่ย ก่อนจะบอกว่าเราพอหรือไม่พอเราต้องตัดทางเข้าทางเข้าต้องน้อยลง ทางออกตอนนี้ทางรักษาตอนนี้โรงพยาบาลพยายามทำวิถีทาง ทั้งที่มีอยู่กับนวัตกรรมใหม่ๆที่เราจะเข้ามาพยายามเสริมเติมอยู่ ทำอยู่ แต่ขณะเดียวกันทรัพยากรบุคคลเป็นสิ่งที่เติมไม่ง่าย แพทย์พยาบาลที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้ ผู้ที่ทำแลบนักเทคนิคการแพทย์ที่ทำทางด้านนี้ จะมีอยู่จำนวนหนึ่งถ้าขาเข้ายังเยอะมากขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่า อันนี้น่าเป็นห่วง ก็ยังฝากเชิญชวนนี้นะครับว่าณวันนี้เราไม่เรียกว่าสายไป เราเรียกว่าเราต้องเร่งให้เร็วขึ้นเอางี้ดีกว่านะเราเริ่มวันนี้ก็ต้องทำให้มันเร็วขึ้นแล้วเราจะเริ่มช้าเล็กน้อยแต่ถ้าเราทำเร็วขึ้นเรายังพอช่วยกันได้ผมฝากไปด้วยนะครับว่า สังคมง่ายที่สุดโรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกันอันนี้สำคัญมากที่สุด อยู่ในบ้านถ้าไม่จำเป็นการอยู่ในบ้านทำให้เราไม่ติดคนอื่นและถ้าเรามีเชื้อเราก็ไม่แพร่ให้คนอื่น แต่ออกนอกบ้านเมื่อไหร่เกิดไปได้เชื้อกลับมาเราจะทำให้บ้านทั้งหลังทั้งครอบครัวเราก็ติดไปอีก แล้วสุดท้ายคนเหล่านี้ก็จะมาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จะมีคนไข้เยอะขึ้นไปอีกทุกอย่างมันก็เป็นวัฏจักรที่ต่อเนื่องกัน
ค่ะ
ผมฝากแค่นี้ไว้กันแล้วกันนะครับ
ค่ะอาจารย์
แสดงว่าถ้าหากยังปฏิบัติตัวแบบปัจจุบันนี้แบบทุกวันนี้อยู่โอกาสที่จะไปไกลถึงขั้นวิกฤตนี่เป็นไปได้เลยใช่ไหมอาจารย์หมอ
คือถ้าเรายังเป็นอยู่แบบนี้เนี่ยตัวเลข 2,000 อาทิตย์หน้าใครกล้าบอกว่าไม่จริงผมก็จะมาถกเถียงให้ฟัง นะเพราะอย่าคิดว่าไม่จริงเรากำลังเล่นกับไวรัส ไวรัสไม่เหมือนอย่างอื่นนะไวรัสมันแพร่กระจายได้ คนหนึ่งคนแค่ติดต่อแพร่เชื้อได้3คน 11 ทอดของการแพร่เนี่ยไปเป็น10 ล้านคนแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงโรคที่เราต้องช่วยกัน หลุดแม้แต่คน2คนมันก็คุมยากแล้ว
ค่ะอาจารย์พอที่จะให้ตัวเลขหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับความพร้อมของเราได้ไหมคะอย่างเช่นห้องความดันลบหอผู้ป่วยหรือว่ายาเวชภัณฑ์ตอนนี้เรามีสักเท่าไหร่ที่บอกว่าขนาดดูแล50คนเนี่ยเราก็ยังกังวลเลยว่า
เดี๋ยวผอ.จะให้ข้อมูลเชิญครับ
อาจารย์วิสิต
ผมกราบเรียนว่าในเวลานี้เนี่ยที่โรงพยาบาลศิริราชเราเป็นโรงพยาบาลที่รวมกัน3โรงนะครับศิริราชแล้วก็ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก
ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ณวันนี้เรามีคนไข้รับที่เป็นเคส confirm เนี่ยประมาณ57รายแล้ว
ค่ะ
มีคนไข้หนักอยู่5ราย ทีนี้ในสภาพปัจจุบันเนี่ยถามเราว่าวิกฤตหรือยัง ผมเรียกว่าค่อนข้างวิกฤตนะครับ แต่ถ้าจำนวนเคสใหม่ที่เข้ามา ไม่ลดลง เรายังอยู่ยากเลยในสภาพนี้แต่ถ้าจำนวนเคสใหม่ที่เข้ามาแล้วมากขึ้น จะอยู่ยากมาก ขวัญกำลังใจของบุคลากรเรายังดีอยู่ทุกคนช่วยกันทำ เราห่วงใยบุคลากรของเรามากเพราะฉะนั้นที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงว่าเราต้องดูแลเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันตัวทุกอย่างให้พร้อมณเวลาที่อุปกรณ์ป้องกันตัวที่เราเช็คสต็อกเนี่ยเรา ใช้ได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ อันนี้คือหลังจากที่ ผมได้ส่งข่าวไปใน วงทั้งหลายมีเอกชนมีผู้บริจาครวมของทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รู้ว่าศิริราช มีเคสหนักเพิ่มมากขึ้นก็ส่งอุปกรณ์เข้ามาช่วย นี่คืออยู่ใน3อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
3อาทิตย์เหมือนของวันนี้ แต่ว่าถ้าอีก3อาทิตย์เนี่ยหนักกว่านี้อีกเท่าตัวหนึ่งเนี่ย โอ้มันจะถึงจุดที่เราหวาดเสียวเมื่อ 2-3 วันก่อนว่าเรามีของเหลือใช้แค่วันเดียว แล้วถ้าวันเดียวแล้วคนของเราจะทำยังไงบุคลากรเรา
ค่ะ
ผมเรียนว่า บุคลากรศิริราชเนี่ยเข้ารับการตรวจคัดกรองเนี่ยเนื่องจากไปเสี่ยงต่อการติดโรคเนี่ยตอนนี้ประมาณ120คน แต่ผล negative ไม่มีใครติดโรคเลยเพราะเรามีสิ่งป้องกันตัวเหล่านี้ที่ดำเนินตามมาตรฐานจริงๆเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของวิกฤตแล้วณจุดนี้ผมเรียนว่าวิกฤตแล้ว
ค่ะ
ต้องขอบคุณผู้เอกชนทั้งหลายที่มาบริจาคผมคิดว่าทุกโรงพยาบาลก็ต้องการ เรื่องของกำลังใจเรื่องของกำลังเงินและความต้องการไม่เหมือนกัน ในทุกที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ได้เรียนท่านรัฐมนตรีว่า ปัญหานี้ไม่ได้เกิดเฉพาะกรุงเทพ ในต่างจังหวัดได้เกิดขึ้น ทุกจังหวัดแล้วความต้องการทรัพยากรเหล่านี้ ไม่เหมือนกันแต่ละจังหวัดแล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างเร็วมากแล้วถ้าเมื่อนั้นถ้าบุคลากรทางการแพทย์เรา ติดเชื้อเนี่ย มันจะวิกฤตไปกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเร่งด่วนที่ได้หารือท่านรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อวานคือ อุปกรณ์ N95 PPE เครื่องฟอกอากาศแบบ HEPA filter ห้อง negative pressure เครื่องช่วยหายใจซึ่ง ทั้งหลายเนี่ยเราจะเป็นต้องเตรียมพร้อม ร่วมกับมาตรการที่ท่านคณบดีได้พูดว่า ประชาชนต้องปรับเปลี่ยนนะครับต้อง social distancing อย่างต้องเริ่มเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยเคสที่เข้ามามากจนเรารับรู้อยู่แล้วมันจะล่มสลายทั้งระบบ ผู้ป่วย อื่นๆที่จำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาลตอนนี้มันก็ช่องทางเข้าน้อยลงผู้ป่วยที่เสียชีวิตที่เราดูในตามข่าว ก็พูดเฉพาะผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโควิดนะครับ แต่ผู้ป่วยที่ไม่ใช่โควิด ที่ต้องเสียชีวิตจาก ระบบสาธารณสุขที่ล่มสลายเนี่ยจำนวนไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้นทุนตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีคนที่ไม่ใช่โควิดแล้วมาต้องเสียชีวิตเพราะว่าเข้าไม่ถึงระบบสุขภาพซึ่งอันนี้เราไม่ได้อยากให้เกิด ก็จำเป็น ต้องร่วมมือกันในตรงนี้ด้วย
ค่ะคืออย่างที่บอกว่า 2-3 สัปดาห์นี้หมายถึงเวชภัณฑ์18 รายการใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
เราพูดกันถึง ขณะนี้ที่ศิริราชเตรียมการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในสภาพปัจจุบันในสภาพคนไข้แบบปัจจุบันนะครับก็ คิดว่าเวชภัณฑ์ที่จำเป็นนะครับก็น่าจะสนใจไม่ดี
ค่ะหนูขอคำถามสุดท้ายค่ะท่านรัฐมนตรีคะเซอร์ไพรส์ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเราพยายามรณรงค์ระยะห่างทางสังคมแต่ว่าสื่อมวลชนมาค่อนข้างเยอะแล้วมันจะเป็นการสื่อสารที่ทำให้เจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างจะลำบากใจพอสมควรนะคะ
ครับผมเห็นด้วยกับทางท่าน คณบดีนะครับ ว่าสองเรื่องหนึ่งเป็นไปได้จะช่วยชาติได้ตอนนี้อยู่บ้านเถอะนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือถ้าจะต้องออกไปข้างนอกก็ต้องเป็น social distancing นะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยสื่อมวลชนเองก็เสียสละไม่น้อยกว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับ เราก็ต้องมีหน้าที่ในการสื่อสาร ผมว่าเราอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับ การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับที่ได้มาเฝ้าติดตามเรื่องพวกนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราจัดการดีๆ ผมเชื่อว่าภายใน 2 อาทิตย์ข้างหน้าจะเห็นมีนัยยะของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังอยากจะฝากเอาไว้นะครับว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นทุกคน มีหน้าที่ทุกคนมีความที่เราจะต้องช่วยกันนะครับ ให้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ออกไปให้ได้ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ